สวัสดีครับ มาพบกันเช่นเคยนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 147 นะครับ ก็เป็นพระเครื่องที่นำมาแบ่งปันนะครับวันนี้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 หรือสแกน QR Code นะครับ ผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับ เผื่อเพื่อนๆ พี่ๆ สแคปหน้าจอเอาตรง QR Code เนี่ยไปค้นหาใน LINE ได้เลยนะครับ ในช่องสแกน QR Code มันจะมีแบบค้นหาได้ครับ ค้นหารูปภาพแล้วกดสแกนปุ๊บมันก็จะขึ้นมานะครับ ก็รายการนี้เอาแบ่งปันนะครับ เอาองค์ละ 250 ทุกองค์นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์พระประธานนะครับ เนื้อแตกลายงานะครับ เกศจะสะบัดไปทางนี้นิดนึงนะครับ ครับเห็นเกศไหมครับ เกศจะสะบัดนะครับ เป็นพิมพ์เกศสะบัดนะครับ EP นี้ผมมาเปิดแบ่งปันนะครับ เป็นพระที่หลุดจองจากทุกๆครั้งนะครับ ทุกองค์นี้ที่มาลงนี่คือหลุดจองตีกลับมา ผมก็ต้องเอามาโละใหม่นะครับ ให้ราคาถูกลงนะครับ ให้ราคาถูกลงกำไรก็ไม่ได้นะครับ รวมทุนรวมค่าส่งก็พอดีครับ ไม่ค่อยได้กำไรนะครับ ชุดที่ตีกลับมาจากส่งไปแล้วไม่รับนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์พระประธานนะครับ เนื้อแตกลายงาเก่าเก่ามากนะครับ ออกเหลืองนิดนึงนะครับ เนื้อแต่ก็ไม่ได้เหลืองมากนะครับ ดูจากกล้องที่ผมลงให้ดูนะครับ ด้านหลังนะครับ จะมีเม็ดดำองค์นี้มวลสารเต็มนะครับ มวลสารเต็มองค์นะครับ เนื้อเน่าก็มีนะครับ องค์นี้นะครับ 250 พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระสมเด็จอกคุดนะครับ คราบกุแน่นๆนะครับ องค์นี้นะครับ คราบกุเยอะนะครับ เดี๋ยวลงกล้องกันนะครับ คราบกุจะออกสีน้ำตาลนะครับ แข็ง ครับด้านหลังนะครับ เนื้อจะออกขาวๆเหลืองๆนิดๆไม่เหลืองมากนะครับ แต่ว่าคราบกุเนี่ยจะออกสีน้ำตาลนะครับ องค์ต่อไปเลยกันเลยนะครับ สมเด็จปีลำนะครับปีลันเนื้อขาวนะครับ ปีลันเนื้อขาว เป็นพิมพ์ปกโพนะครับ เดี๋ยวลงกล้องกันนะครับ ก็จะมีคราบกุ คล้ายๆบางขุนพรหมนะครับเพราะว่า อายุพระเนี่ยก็ ไม่ได้หนีกันมากนะครับ นะครับ เป็นคราบเลยนะครับ250นะครับ รายการต่อไปนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิม รูปหล่อนะครับอันนี้เป็นรูปหล่อนะครับไม่ใช่ปั๊มนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ นี้เอา250นะครับเดี๋ยวลงกล้องกันนะครับ ไม่ชัดนะครับ ชัดแล้วครับ มีสนิมนะครับสนิม เป็นจ้ำๆขึ้นตามองค์นะครับจุดๆๆๆๆนะครับ มีทั้งสนิมสาแดงแล้วก็สนิมเขียวนะครับ ความพุนของเนื้อนะครับ มีตะไบแต่งช่อนะครับ250นะครับ องค์ต่อไปนะครับจะเป็นพระปิดตานะครับ ปิดตาเนื้อสำริดนะครับเป็นยันยุ่งนะครับ ติดมือนะครับ ปิดตาปิดหูปิดพุงปิดทวารนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ250นะครับ ตลอดคลิปนะครับองค์นี้นะครับ พี่คนไหนสนใจนะครับแคปรูปส่งมาทางไลน์ได้เลยนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อพระพุทธนะครับ เหรียญหล่อพระพุทธ ด้านหลังจะเป็นนี่มีรอยประกบด้านข้างนะครับ ด้านหลังจะเป็นยันนะครับ รอยประกบด้านข้างครับ แต่งตะไบนะครับ เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ เป็นเหรียญหล่อ เนื้อจะออกไปทางคล้ายๆอินโดจีนนะครับ อันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับ250นะครับ รายการต่อไปนะครับจะเป็นนี่ครับพระปิดตาเนื้อตะกั่วหลวงพ่อเดิมลงรักมานะครับ นี่จะเป็นลงรักแดงนะครับ นี่ครับ ตะกั่วนวลๆนะครับ ลงรักมานะครับ คราบผิวหิ้งนะครับ มีรอยประกบข้างนะครับ เป็นพิมพ์สองหน้านะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นพิมพ์สองหน้าแต่องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พระจะมีทั้งพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์ เล็กนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ250ครับ รายการต่อไปนะครับจะเป็นพระปิดตานะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ เมฆสิทธิ์องค์นี้จะเป็นพิมพ์ จะไม่ใหญ่มากนะครับ เนื้อจะออกแบบนี้ครับ สนิมเขียวสนิม แดง ขึ้นตามองค์นะครับ เดี๋ยวลงกล้องกันนะครับ นะครับ เนื้อเมฆสิทธิ์ออกเหลืองๆแล้วก็เนี่ยมีสนิมเขียวขึ้นนะครับ เป็นเกิดจากคราบเหงื่อคราบไคลความเค็มนะครับ250นะครับ รายการต่อไปนะครับจะเป็น พระรูปหล่อนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อทองวัดเขากบนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ มีอุดผงนะครับผงเก่านะครับ เนื้อเก่าๆนะครับ วันนี้มาโละของนะครับ ที่ว่าส่งไปแล้วไม่รับของนะครับ250พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระกิ่งนะครับ พระกิ่งยังดังอยู่นะครับ แต่เหมือนจะเขย่าก็เขย่าไปเขย่ามาก็ กิ่งหายอีกแล้ว เดี๋ยวดังเดี๋ยวหายนะครับ เป็นบางครั้งนะครับ ก็เรียกว่ากิ่งขัดนะครับ กิ่งของตะเคียนนะครับ ยังมีคราบอยู่นะครับ องค์นี้เอา250นะครับ รายการต่อไปนะครับ จะเป็นพระปิดตานะครับ ปิดตาเนื้อนี่เป็นโซนทองเหลืองด้านหลังก็จะเป็นนี่ครับ เป็นรอยยับๆนะครับ อย่างเงี้ยครับ
อืม
มือทรงคมชัดนะครับ เห็นเนื้อแล้วสวยงามมากนะครับ เอา250พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ จะเป็นปิดตาเหมือนกันนะครับ ปิดตาสายใต้นะครับ แต่ผมจำชื่อหลวงพ่อไม่ได้แล้วนะครับ เอา250นะครับ 250พร้อมส่งนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 หรือสแกน QR Code นะครับ วันนี้ก็ขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาพระที่เก่าๆเหลือๆเนี่ยมาโละใหม่นะครับ ก่อนที่จะเริ่มพระชุดใหม่ที่ผมเหมามานะครับ วันนี้ขอบคุณครับ